สบายดีจ้าพี่น้องเบิดสุขุสุคนจ้า
สบายดีพี่น้อง สิแกงเห็ดขมเด้อเห็ดขมซื้อแต่เมื่อวานนี่คุณดอก ต้ม หลายน้ำไปได้ แต่ก็สิ
แม่งในคักได้เฮ้ย
มาแกงฮะไหมยัง
ข้าวเบื่อนี่
ใส่เบิดทันแหละ
มันบ่ยังไงกันได้บ่
เออตำโดด
อยากเข้าฮะ
อยากเขาแหละ
ใส่พริกพริกแห้งคือพริกนั่น
บัดนี้สาวโอนเยสเพื่อต่อบัดนี้
เราเฮ็ดงานก่อสร้าง
ผักอันนี้ ผักเอียงกับผักติ้ว แกงน้ำอันนี้ ยังทาข้าวเบื่ออยู่พี่น้อง ให้กะหน้าตำข้าวเบื่อให้ พดแล้วพี่น้องเฮาก็สิได้ตองปลาแดกใส่ ปลาแดกเด้อ
ตอนนี้ก็ใส่ข้าวเบื่อเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ข้าวเบื่อพี่น้อง ใส่ผักสู่ลงพี่น้องเอ้ยบัดสิปรุงเด้อมัน ปวดปกบกปกบกเลย คนมันพี่น้อง
เรียบร้อย โอ้เห็น
สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้า
กินข้าวกินข้าว
ทางในงัวเขาครับ
เดี๋ยวไปเขาเพื่อนเอา
งัวเขาสวนน้อย
กินข้าวพี่น้องแกงเห็ดขม อ้าวกินมาเนี่ย จะโดย
หูแล้วบัดนี้มันจะโดยกู
โอ้เลยเนาะ แกงแข็งแขน
แต่ละคม
จานเช้าน้อย มาเด้อจ้าแซ่บๆโอ้ยบ่ได้กินมาหลายปีละ
หอยปีมันเด้
เย็น ปินหนาใส่ปองเอี่ยมเย็นพี่น้อง ลมถังเข้ามา คมเฮ้ย แซ่บบ่
แซ่บ
คมบ่เออ แซ่บบ่แซ่บ
แบบ เห็ดเผิงสิแซ่บกว่า เห็ดเผิงเขากินอยู่มันเรียงนาเลย ราคาก็สิต่างกัน
นี่ก็แซ่บ พออยากกินแกงเห็ดขมนี่แหละ
เออสิบ่ต้มแล้วน้ำ
ใครไปต้มเห็ดอ่ะนะเขาแกงเลย
เออนั่นแหละ เห็ดผม
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
คือกินเห็ดไข่ เห็ดไข่
ไปหาเลย
ธนาเฮาบ่มีเนาะ มีบ่แถวบ้านเฮา ส่วนหลายแถวลักหกบ่ได้ออก แถวเขา
ถ้าก็ไม่หลอกเบิ้งบอกอยู่สามคนเฮา ไปบ่
มื้อนี้
อ้าวมือใดสัน อันชวนไอเดียวนี่เราได้ข่อย เห็นพอถาวันลงไป กับแม่เฒ่าน้อยยังบ่ได้ยังบ่เห็น
เห็ดไข่ได้
เฮ็ดขมแกงเสียหวายอยู่ <laughs> หวายมานั่งน้อยฝากมาจากวิระผม เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งกับอันนั้น ให้นางน้อยถ่าย บอก
แซ่บพี่น้อง
เพิ่นไปหาเองบอก กินขมได้เลย
ไม่ขมนะ
หึ บ่ขมบ่ เก่งๆค่ะ
แต่เก่าค่อยไม่กินหวายได้ขม
แซ่บ
อันมันหากระดอกน้อยๆมันดอกใหญ่มันแซ่บ
ดอกใหญ่แห้งบ่ขมเฮ้ย
หึ
ดอกใหญ่แห้งบ่ขม
อ้าวไปกินตัวบ่คมแล้ว
ดอกน้อยนั่นนี่นะขม
ดอกใหญ่แล้วแซ่บ
ดอกงาม บ่ขม ดอกน้อยขมกว่า
เขาก็บ่ต้องต้มหลายน้ำอีก อันนี้ก็เห็นจะต้มมี3-4น้ำ เอาไปต้มมา ต้มแล้วก็มีน้ำออก
มื้อเฮาบ่ได้ไปนา ครั้งนี้ซ้ำใช่ไหม หันๆนี่มันสวยนะ ก็เลยบอกไป มึงมื้ออื่นก่อนเนาะเฮ้ยเนาะ กลางไปหลินน้ำถ่ายคลิปน้ำ เป็นบรรยากาศน้ำ ชดกินชดกินรสน้อยๆ
ขมน้ำมันนะ
ตัก ชดกินชดกินรสแซ่บ
ครับ
แกงสำนีพอดีนะเฮ้ยเนาะ
กินน้ำก่อน
อืม เอาเจาะมาเลยเรื่องน้
กินน้ำเดี๋ยวสิไปแนวหนึ่งอีกได้กินน้ำเหรอ
ำเห็นไหม หวาน
อืมกินน้ำไปแซ่บ
แม่น
แกงไรกินบ่เบิดแกงทำนี้พอดี ถามคนขึ้น เผ็ดบอกบ่เผ็ดเนาะ อืมบ่เผ็ด เบิ่งเขาเลยมื้อแรงที่เขาอุ่นเอา
แซ่บเนาะ แล้วเขาขายกองซาวเลย
อืม
ไปละ กองซาวกองซาวกองที่มาก็ได้ปะ เจอสองกอง10เห็นบอก
อืมกองหาพันเหรอ
อะไรวะ
ยกเห็ดขมไปซื้อหรอกขายแพงๆ กองหาพันเนาะ
บนเรียกเขาว่ากองละ10เนาะ
อืม กองละ10มันสามกอง
แต่ว่า เอาสองกอง10,000จ้ะ
สามกองเช้าขาย
เอาบ่ได้เขาว่า 10 15,000ไปเขาว่าบ่10,000ยอดแล้วยอดแล้วจ้ะปะเอา10,000ก็ได้เหรอ
มันคำมาได้สาธุคนที่เมือง
อืมไม่ค่ะ วันพี่น้อง บางดอกก็จังฮักๆเนาะ
หึ
อืมฮึ
มันน้อยโพด
ยำกลาบกลาบเลย
แซ่บ อืมคนที่แซ่บกินทำน้องเอ้ย กินน้ำเป็นไรบ่
อืม
หวานบ่
ธรรมดา
ธรรมดาเลย เป็นยาได้ขมๆ นั่นนะ เอา อำลาพาจากเลยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม้นทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง
บ๊ายบายจ้า
ฝากช่องนะแม่
ครอบครัวสาวผู้ไทยเด้อจ้า
<laughs>